ในห้วงลึกอันกว้างใหญ่ของมหาสมุทรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความลึกลับและปริศนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด มนุษย์ได้เล่าเรื่องราวอันน่าขนลุกของเรือผีสิง ที่ลอยเคว้งคว้างกลางทะเลมานับศตวรรษ เรือเหล่านี้ไม่ได้มีลูกเรือผีดิบหรือวิญญาณเร่ร่อน แต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับที่ทำให้ลูกเรือหายตัวไป ราวกับละลายหายเข้ากับสายลมและคลื่น ตั้งแต่ตำนานโจรสลัดและสมบัติที่จมดิ่งสู่ก้นทะเล ไปจนถึงเรือร้างที่ถูกพบโดยไร้ร่องรอยของชีวิต เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของนิทานพื้นบ้านชายฝั่ง ที่ถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ถ้าคุณคิดว่าการเดินทางบนบกนั้นอันตรายแล้วล่ะก็ รอฟังเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นของเรือผีสิงเหล่านี้ก่อนเถอะ หรือที่รู้จักกันในชื่อเรือผี เรือที่ถูกพบโดยไม่มีสัญญาณชีวิตใด ๆ โดยที่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้ เรือผีสิงอย่าง Flying Dutchman และ Mary Celeste กลายเป็นตำนานที่โด่งดังในหมู่นักเดินเรือ และจะจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นของคุณ เกี่ยวกับปริศนาทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาสำรวจ 10 เรือผีสิงลึกลับ ที่จะทำให้คุณขนลุกกับความลับที่ซ่อนอยู่ในคลื่น ตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกอันหนาวเหน็บ ไปจนถึงแปซิฟิกใต้ที่เต็มไปด้วยพายุ 10. เจนนี่ ในช่องแคบเดรกอันเป็นเส้นทางทะเลที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในแอนตาร์กติกา ที่ลมพายุพัดกระหน่ำและน้ำแข็งก้อนมหึมา ลอยเคว้งคว้าง ราวกับภูเขาน้ำแข็งเคลื่อนที่ มีเรื่องราวอันน่าขนลุกที่ถูกเล่าต่อกันมาโดยปากต่อปาก จากลูกเรือเรือล่าวาฬชื่อโฮปในปี 1840 พวกเขาได้พบกับเรือใบเจนนี่ที่ถูกแช่แข็งสนิทในก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์ ราวกับถูกเวลาหยุดนิ่งเอาไว้อย่างกระทันหัน เมื่อลูกเรือโฮปปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือเจนนี่เพื่อตรวจสอบ พวกเขาก็ต้องตะลึงกับภาพที่เห็น ลูกเรือทั้งหมดยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมของตัวเอง แต่ถูกแช่แข็งตาย คาที่ราวกับรูปปั้นน้ำแข็ง กัปตันเรือยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา มือจับปากกาและสมุดบันทึกที่เปิดค้างเอาไว้ โดยบันทึกสุดท้ายเขียนไว้ว่า 4 พฤษภาคม 1823 ไม่มีอาหารมา 71 วัน ฉันเป็นคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้เรื่องราวนี้จะมาจากคำบอกเล่าที่ไม่ได้รับการยืนยัน และอาจถูกปรุงแต่งเพื่อความตื่นเต้น แต่ความน่ากลัวของมันก็ทำให้เจนนี่กลายเป็นหนึ่งในเรือผีสิงที่น่าขนลุกที่สุด เพราะมันแสดงให้เห็นภาพของความสิ้นหวังที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ตลอดกาล และแม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็อาจมีเค้าความจริงซ่อนอยู่ เพราะในยุคนั้น การเดินเรือในแอนตาร์กติกานั้นเต็มไปด้วยอันตราย จากความหนาวเย็นและการขาดแคลนอาหาร จนทำให้เรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าต่อกันมาอย่างไม่รู้จบ 9. ซัมบราตาอุลานี นอกชายฝั่งประเทศเมียนมา ในเดือนสิงหาคม 2018 ชาวประมงท้องถิ่นได้พบกับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ลอยเคว้งคว้างกลางทะเลโดยไร้ผู้คนและสินค้าใดๆ เรือลำนี้คือซัมราตาอุลานี เรือขนส่งสินค้าประเภท PB 1600 ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างอย่างกระทันหัน แต่เรื่องราวของมันกลับไม่ลึกลับอย่างที่คิด เพราะไม่นานหลังจากนั้น กองทัพเรือเมียนมาก็ค้นพบว่า เรือลำนี้กำลังถูกลากจูง โดยเรือลากจูงไปยังโรงงานรื้อถอนเรือเพื่อทำลายทิ้ง แต่ระหว่างทางกลับเจอกับพายุรุนแรง จนสายเคเบิลที่เชื่อมต่อขาดสะบั้นทำให้ลูกเรือบนเรือลากจูง ต้องทิ้งเรือซัมราตาอุลานีไว้กลางทะเลเพื่อเอาชีวิตรอด และนี่คือหนึ่งในเรือผีสิงสมัยใหม่ ที่ได้รับการคลี่คลายอย่างรวดเร็ว เพราะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล และเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ก่อนที่จะพบความจริง ภาพของเรือร้างขนาดใหญ่ที่ลอยเคว้งคว้าง ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวประมง และกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกในชั่วข้ามคืน จนทำให้หลายคนคิดว่ามันคือเรือผีสิงตัวจริง แผ่ Cast 2 ในเดือนเมษายน 2007 นอกชายฝั่ง Great Barrier Reef ของออสเตรเลีย เรือยอชต์คาส2ออกเดินทางด้วยลูกเรือ 3 คน 2 พี่น้องและกัปตันเรือที่มีประสบการณ์ เพื่อท่องเที่ยวรอบออสเตรเลียเป็นเวลา 2 เดือน แต่เพียง 3 วันหลังจากออกเดินทาง เรือลำนี้ถูกพบลอยเคว้งคว้างโดยไร้ผู้คน ภายในห้องครัวยังมีกาแฟที่ดื่มค้างครึ่งแก้ว หนังสือพิมพ์ที่เปิดค้างเอาไว้ และมีดที่กระจัดกระจายบนพื้น ราวกับว่าลูกเรือเพิ่งจะเตรียมอาหารอยู่ แต่หายตัวไปในพริบตา เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพสันนิษฐานว่าอาจมีลูกเรือที่ยังไม่ชำนาญตกน้ำไป และอีก2คนพยายามช่วยแต่จมน้ำตายตามกัน แต่ทฤษฎีนี้ก็ไม่มีหลักฐานใดๆรองรับ และจนถึงทุกวันนี้ ชะตากรรมของลูกเรือทั้ง3ยังคงเป็นปริศนาที่หายไปในประวัติศาสตร์ทำให้คาสทูกลายเป็นหนึ่งในเรือผีสิงสมัยใหม่ที่น่าประหลาดใจ เพราะทุกอย่างดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนที่จะถูกพบ และไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรืออุบัติเหตุใดๆ 7. เรือมัมมี่ ในปี 2016 นอกชายฝั่งฟิลิปปินส์ ชาวประมงท้องถิ่นได้พบกับเรือยอชต์ที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างลอยเคว้งคว้างกลางทะเล เมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปตรวจสอบ ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น ร่างมัมมี่ของนักเดินเรือชาวเยอรมัน ชื่อมันเฟรด ฟริตซ์ไบจูรัตที่นั่งเสียชีวิตอยู่ในห้องควบคุม เขาเป็นนักเดินเรือที่ท่องโลกมานานกว่า 20 ปี และถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในปี 2009 แม้เพื่อนคนหนึ่งจะบอกว่ายังติดต่อทาง Facebook ในปี 2015 แต่เมื่อตรวจศพอย่างละเอียด กลับพบว่าเขาน่าจะเสียชีวิตได้เพียงประมาณ1สัปดาห์เท่านั้น โดยอากาศร้อนและเค็มของทะเลทำให้ร่างกายกลายเป็นมัมมี่อย่างรวดเร็ว และไม่มีหลักฐานการต่อสู้หรือการฆาตกรรมใดๆ ทำให้เรือลำนี้กลายเป็นเรือผีสิงสมัยใหม่ที่มาพร้อมกับศพมัมมี่ และเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 21 จริง ๆ จนหลายคนขนานนามมันว่า เรือมัมมี่ด้วยความตื่นเต้นและขนลุก 6. MV Joyita ในปี 1955 เรือพาณิชย์ MV Joyita ออกเดินทางจากท่าเรือในแปซิฟิกใต้ ด้วยผู้โดยสารและลูกเรือรวม 25 คนเพื่อเดินทางเพียง 2 วัน แต่เรือลำนี้กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทีมกู้ภัยค้นหาทั่วแปซิฟิกใต้แต่ไม่พบอะไร จนกระทั่งกว่า1 เดือนต่อมา กัปตันเรือลำอื่นได้พบเรือโจยิต้าที่จมครึ่งลำลอยเคว้งคว้าง แต่ไม่มีวี่แววของผู้คนทั้ง 25 คน การสืบสวนระบุว่าสาเหตุของภัยพิบัติอธิบายไม่ได้ ตลอดหลายปี มีทฤษฎีมืดมิดเกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่ลูกเรือถูกเรือดำน้ำโซเวียตลักพาตัว ไปจนถึงถูกชาวประมงญี่ปุ่นฆ่าตาย และจนถึงปี 2002 ญาติของผู้สูญหายยังคงสืบหาความจริง นักวิชาการคนหนึ่งยืนยันว่าสาเหตุน่าจะมาจากท่อที่ผุกร่อนรั่วทำให้น้ำท่วมเรือและบังคับให้ลูกเรือทิ้งเรือ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร MV โจยิต้ายังคงเป็นหนึ่งในเรือผีสิงที่น่าพิศวงที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยความลึกลับที่ยังไม่คลี่คลาย 5. นีน่า ในปี 2013 เรือยอชต์นีน่าติดต่อนักอุตุนิยมวิทยา ด้วยความกังวลเกี่ยวกับสภาพอากาศที่อันตราย ด้วยลมแรง 70 ไมล์ต่อชั่วโมง และคลื่นสูง 26 ฟุต จากนั้นก็เงียบหายไป ทุกคนคิดว่าเรือคงจมลงจากพายุ การค้นหาไร้ผลน่าจะเป็นจุดจบ แต่ 3 สัปดาห์ต่อมา ข้อความที่ยังไม่ถูกส่งถึงนักอุตุนิยมวิทยาคนหนึ่ง ปรากฏขึ้นว่า ขอบคุณใบเรือกันพายุขาดเมื่อคืน ตอนนี้เหลือแต่เสาเปล่าๆและเรือยังคงเคลื่อนที่อยู่ ครอบครัวของเด็กสาววัย 19 ปีบนเรือเชื่อว่า นี่คือสัญญาณว่าเธอยังมีชีวิต การค้นหาส่วนตัวพบภาพถ่ายดาวเทียมที่พวกเขาคิดว่าเป็นนีน่า แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่บอกว่าเป็นเพียงคลื่นใหญ่ จนถึงวันนี้ เรื่องราวของนีน่ายังคงเป็นปริศนาที่แปลกประหลาดที่สุด 4. ไฮเอ็มหมายเลข 6 เรือประมงไฮเอมหมายเลข 6 ออกจากไต้หวันในวันฮาโลวีนปี 2002 แต่เมื่อกองทัพเรือออสเตรเลียพบในเดือนมกราคม 2003 เครื่องยนต์ยังทำงานเต็มสูบ ถังน้ำมันหลักว่างเปล่า แต่ถังสำรองยังเต็มและไม่ถูกแตะต้อง มีปลาโบนิโต้10 ตันยังคงเย็นอยู่ในห้องเก็บ แต่ไม่มีลูกเรือแม้แต่คนเดียว มันกำลังจะกลายเป็นเรือผีสิงลึกลับที่สุด จนกระทั่งลูกเรือคนหนึ่งปรากฏตัว ชาวประมงอินโดนีเซียคนนี้ถูกจับและสารภาพว่า ลูกเรือร่วมมือกับโจรสลัดฆ่ากัปตันและวิศวกรใหญ่ แต่แรงจูงใจยังคงเป็นปริศนาทำให้เรือลำนี้กลายเป็นกรณีที่คลี่คลายบางส่วน แต่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ 3. เจียนเซง ในปี 2006 หน่วยยามฝั่งออสเตรเลีย พบเรือร้างลอยเคว้งคว้างกลางทะเล มีสายลากที่ขาดติดอยู่ ชื่อเจียนเซงพิมพ์อยู่ข้างลำเรือ แต่ไม่มีข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ไม่มีบันทึกสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีเอกสาร ไม่มีของใช้ส่วนตัว และไม่มีรายงานเรือหาย ผู้เชี่ยวชาญคาดว่ามันน่าจะเป็นเรือส่งเสบียงให้เรือประมง แต่ก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมไม่มีใครพยายามช่วยเมื่อมันหลุด ทำให้เจียนเซงกลายเป็นเรือผีสิงที่แทบไม่มีประวัติเลย และความลึกลับของมันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ 2. Carol A. Deering เรือบรรทุกสินค้าแคโรเอเดียลิงและลูกเรือ 10 คน เดินทางถึงริโอเดจาเนโรในปี 1920 ได้สำเร็จ แม้จะต้องเปลี่ยนกัปตันเพราะคนเดิมป่วย แต่ระหว่างทางกลับเวอร์จิเนีย เกิดสิ่งแปลกประหลาด ผู้ดูแลประภาคารในนอร์ทแคโรไลนา รายงานว่ามีลูกเรือที่ไม่เหมือนนายทหาร บอกว่าเรือเสียสมอ และลูกเรือคนอื่นๆ เดินวนเวียนอย่างน่าสงสัย วันถัดมา เรือลำนี้ถูกพบในเส้นทางที่ผิดปกติใกล้ Outer Banks และอีกวันต่อมากลายเป็นซากเรืออับปาง แต่สภาพอากาศเลวร้ายทำให้ตรวจสอบได้หลัง 4 วัน เมื่อขึ้นไป พบอาหารที่จัดเตรียมไว้ราวกับเพิ่งจะรับประทาน แต่ของใช้ส่วนตัวและเรือชูชีพหายไป รัฐบาลกลางสืบสวนเรื่องโจรสลัด กบฏ และอื่นๆ แต่ไร้ผล ทำให้แคโรเอ เดียลิงกลายเป็นหนึ่งในเรือผีสิงลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ 1. Mary Celeste วันที่ 7 พฤศจิกายน 1872 กัปตันภรรยา ลูกสาววัย2 ขวบ และลูกเรือ 7 คน ออกจากนิวยอร์ก มุ่งสู่อิตาลีบนเรือแมรี่เซเลส1 เดือนต่อมา เรืออังกฤษเดอีกราเทีย พบเรือลำนี้ลอยเคว้งคว้างในแอตแลนติก เมื่อขึ้นไปช่วยเหลือ พบว่าเรือว่างเปล่า อาหารสำรอง 6 เดือนและของใช้ส่วนตัวยังอยู่ครบ แต่เรือชูชีพหายไป พื้นเรือมีน้ำท่วม 3 ฟุต แต่ยังไม่ถึงขั้นจมหรือซ่อมไม่ได้ เซอร์อาเธอร์ โคนันดอยใช้เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจในนิยาย ทฤษฎีมีตั้งแต่โจรสลัด กบฏ ไปจนถึงฆาตกรรม แต่คำอธิบายที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดคือ กัปตันเข้าใจผิด คิดว่าเรือเสียหายหนัก และสั่งทิ้งเรือเมื่อเห็นแผ่นดิน แต่โลกอาจไม่มีวันรู้ความจริงของปริศนานี้ทำให้แมรี่เซเลสกลายเป็นเรือผีสิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก จากเรือแช่แข็งเจนนี่ในแอนตาร์กติกา ไปจนถึงแมรี่เซเลสในแอตแลนติก 10 เรือผีสิงนี้ เผยให้เห็นความลึกลับของมหาสมุทรที่มนุษย์ยังไม่สามารถคลี่คลาย พวกเขาใช้ทรัพยากรที่มี ผสมผสานกับความกลัวและความหวัง เพื่อสร้างตำนานที่ทั้งน่ากลัว สวยงาม และเต็มไปด้วยปริศนา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรือร้าง แต่มันคือมรดกที่บอกเล่าความเปราะบาง และความลึกลับของการเดินเรือ ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรือผีสิงเหล่านี้เตือนเราว่า ความลับที่แท้จริง เริ่มต้นจากคลื่นและสายลม และมันจะอยู่กับเราตลอดกาล